สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับ วันนี้นะครับพ่อเอ็มกับแม่อูก็พาออมเล็ตมาสมัครเรียนศิลปะนะครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปดูได้ไหม นี่จะเรียนศิลปะอีกแล้วเหรอ เรียนคุมองเรียนอังกฤษ เรียนเต้นแล้วก็เรียน ศิลปะอีกไม่เหนื่อยเหรอ ไม่เหนื่อยแน่นะ ไปพาเข้าไปดูหน่อยที่เป็นยังไง
วันเสาร์ที่เรียนเยอะที่สุด
โอ้โห จะไม่พักกันเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มาถึงก็มีชิ้นงานมากมายเลยครับ อุ้ย โอ้โห ออมเล็ตครับ ที่เนี่ยเขามีชิ้นงานอะไรบ้างอะมีงานให้เรียนอะไรบ้างอะ มีแบบระบายสีใช่ไหมระบายสี painting แล้วก็มีอะไร มี sketching ใช่ไหม sketching ก็คือการอะไรการฝึกวาดรูป แล้วออมเล็ตเรียนแบบไหนอะ เรียนออมเล็ตไม่เรียนระบายสีเหรอ จะฝึกวาดรูปใช่ไหมอยากวาดอะไรอยากเป็นนักวาดการ์ตูนเหรอแล้วน้องเชเบตเรียนอะไร น้องเชเบตเรียนอะไรคะ เรียนระบายสีใช่ไหมโอ้โห เออออมเล็ตจะเรียนวาดรูปนะครับส่วนเชเบตจะเรียนระบายสีนะเดี๋ยวเรามาดูว่า เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
วาดรูปสวยมาก
โอ้ยโหมีรูปลิซ่าด้วย วันนี้ออมเล็ตอยากวาดรูปอะไรอ่ะ
อันเนี้ย
อันนี้เหรอ จะรอดหรือเปล่า
ถ้าว่าต่อวันต่อไปก็จะวาดพิซซ่า
อ๋อน้องส่วนน้องเชเบตจะได้ระบายสีนะครับเนี่ย ก็เป็นโรงเรียนสอนศิลปะนะครับที่เขาไม่ได้จำกัดชั่วโมงการเรียนนะจะเรียนแบบเท่าไหร่ก็ได้นับเป็นชิ้นงานนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยใครก็เรียนได้เนี่ยระบายสีสวยมากเลย
อันนั้นบ่ออะไรอ่ะ
ดูดิ ออมเล็ตส่วนออมเล็ตอาจจะเรียนห้องนี้นะครับเป็นห้องแบบสเก็ตภาพออมเล็ตสเก็ตภาพมีอะไรบ้างอ่ะโอ้วาดการ์ตูนแบบนี้เลยเหรอ
มีตา
เฮ้ยโอ้มีชุดด้วยอ่ะ โอ้
มีตา
มีตามีปากมีหู
แล้วก็มีปากแล้วก็มีจมูกกับตากับก็คือ ว่าด้านหนึ่งนะสวยมากด้านที่สองโอ้โหไม่ตรงกันเลย
อ๋อ อ๋อนี่ออมเล็ตจะมาเรียนแบบพวกสเก็ตนะครับส่วนน้องเชเบตเรียนแบบไหนพาไปดูสิ เชเบตจะเรียนพวกระบายสีนะครับนี่เป็นพวก paint สีน้ำสีเทียนนะเนี่ย เรียนพวกเนี่ยภาพวิวภาพเนี้ยเดี๋ยวให้น้องเชเบตเรียนแบบระบายสีนะครับแล้วมาดูว่าผลงานเขาจะเป็นไงเดี๋ยวเราเริ่มเรียนเลยนะครับโอ้โหที่นี่เขาก็จัดเป็นแบบว่าแกลเลอรี่งานศิลปะโดยเฉพาะเลยนะ มีหลายสาขาด้วยนะครับ แมว กี่บาทอะ โอ้ สองคนนะครับ 14,000 14,000นี่ ออมเล็ตจะเป็นนักวาดการ์ตูนแล้วเหรอ ใช่ไหมเอางี้ดีกว่า ออมเล็ตมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหม
เพื่อนๆอยากให้ออมเล็ตวาดการ์ตูนอะไรเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เลย
อะไรนะอะไรนะ
เพื่อนๆอยากได้ เพื่อนๆอยากให้ออมเล็ตวาดการ์ตูนอะไรคอมเมนต์มาได้เลย
ทำไมพูดเบาจังอะกล้าแสดงออกเลยพูดดังๆเร็วมั่นใจหน่อยไม่ได้เต้นนะเนี่ยเอา
เพื่อนเพื่อนอยากให้ออมเล็ตวาดรูปอะไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
อยากให้ออมเล็ตวาดการ์ตูนอะไรคอมเมนต์มาเลยนะที่นี่เขาเลือกให้ออมเล็ตสเก็ตภาพได้เลยนะครับแล้วเรามารอดูผลงานกันเด็กๆก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะครับก็จะให้เขาเรียนเลยนะครับก่อนที่ออมเล็ตจะไปเรียนเต้น ที่ The Inner นะครับ ก็ให้ออมเล็ตเขามาเรียนศิลปะรอนะ เวลาเรามาถึงจะได้ไม่ปล่อยเวลาว่างให้เสียประโยชน์นะครับ อันนี้คืองานที่น้องคนเมื่อกี้เขาระบายทิ้งไว้นะครับ นี่เขาก็จะเขียนชื่อแล้วก็เก็บงานไว้ให้เรามาระบายต่อในครั้งหน้าด้วยนะ โห ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากเลยนะ ไหนคนไหนระบายสียกมือขึ้น น้องเชเบตค่ะ คนไหนสเก็ตคะ โอเค นี่ครับเบตไปเรียนรวมแล้ว นี่ครับ น้องเชเบตนะครับ จะไปเรียน painting แล้วนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าจะได้วาดอะไรนะ ตื่นเต้นแทนน้องเชเบตมากเลยนะครับผม ทางคุณครูเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์ เตรียมกล่อง เตรียมอะไรไว้ให้ น้องเชเบตนะครับผม ส่วนออมเล็ตนะครับ เขาก็จะเป็นนักสเก็ตภาพนะครับ วันนี้อยากวาดอะไรก็บอกคุณครูนะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวก็จะมีคุณครูคอยสอนครับ คือออมเล็ตเขาโตแล้วก็จะต้องเรียนแนวแบบวาดภาพนะครับ นี่ ครับ คุณครูก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูผลงานออมเล็ตแล้วกัน ออมเล็ตมีเวลาเรียนแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ สู้ๆนะออมเล็ต นี่น้อง นี่ดูน้องเชเบตครับ นี่ คือแม่โอเรียนศิลปะเนี่ยมันก็จะแบบไม่เครียด ใช่ไหมเด็กๆเขาจะชอบ มันก็จะรู้สึกแบบ relax ผ่อนคลายนะครับผม ก็ถือว่า ดีนะ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานเดี๋ยวนะเนี่ยเขาก็จะมีคุณครูที่แบบใจดีนะครับคอย สอนเราเรื่อยๆนะแม่โอแต่พ่อไม่ได้บอกนะว่าที่ไหน ไม่ได้บอกกักไว้กักไว้ก่อนกักไว้ไม่บอกไม่บอก เดี๋ยวเรามารอดูผลงานน้องเชเบตนะครับ นี่ นี่นี่ เชเบตชอบไปเที่ยวทะเลไหมคะ ระบายสีอะไรคะเนี่ย
นี่นะครับเดี๋ยวครูจะกั้นไว้ให้นะท้องฟ้าจะมี่สี
ดู นี โอ
ฟ้าอ่อน้ แล้วก็สีฟ้าธรรมดา ช่องนี้ลงสีฟ้านะครับโอเคไหม
โอ้
และช่องสุดท้ายนะครับจะลงสีน้ำเงินเลยครับ น้ำเงินลงห้องนี้นะโอเคไหมครับ
นี่เป็นการไล่โทนสีนะ เห็นไหม น้องเชเบตจะเอาสีเรนโบว์ไม่ได้นะลูก
สี ฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนจะอยู่ช่องนี้นะครับออกขาวๆเนี่ย ช่องนี้นะ เริ่มได้ครับ
เอาลุยเลย
เอาหนูถนัดมือซ้ายเหรอครับ
ถนัดซ้ายครับ
อ๋อได้เลยนะเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ
ค่อยๆลูกค่อยๆนะ
เชเบตครับวิธีการนะครับขอโทษนะลูกหนูจับไว้ หนูจับไว้
น้องเชเบตมือใหม่มือใหม่มือใหม่
จุ่มสี
มือใหม่มือใหม่
จุ่มปุ๊บปาดแล้วหนูก็ทาอย่างนี้ทาเสร็จแล้วยก เสร็จแล้วยก เสร็จแล้วยกโอเคไหมครับเริ่มได้
อย่าให้ออกเส้นนะลูก นี่ โอ้โห เดี๋ยวพ่อเอ็มไปดีกว่า
ทาไปกลับไปกลับก็ได้ครับแต่ต้องยกพู่กันนะ
เดี๋ยวจะกดดันเขาเกินไป เรามาดูผลงานการ painting ของนักเรียนที่นี่ดีกว่านะครับ โอ้ อีกหน่อยน้องเชเบตจะเก่งแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยประตูสวน โอ้ยอันนี้สวยมาก โอ้ดูดินี่เดี๋ยวน้องเชเบตเขาจะเรียน painting นะครับโอ้มี rainbow ด้วย นี่ส่วนออมเล็ตจะเรียนวาดการ์ตูนนะครับออมเล็ตจะเป็นนักวาดการ์ตูนนะครับผม โอ้ออมเล็ตวาด basic พื้นฐานได้ว่องไวมากนะครับ ก็ถือว่า หัวไวหัวไวเวลามีน้อยเดี๋ยวต้องไปเรียนเต้นต่อ เสร็จแล้วสงสัยอยากได้งานมากเนี่ย ตั้งใจเรียนนะคะ ดูดิพ่อเอ็มก็แอบดูงานของคนอื่นเนี่ยสวยๆตรงนั้นเลยเห็นไหม เนี่ย ดูดิแอบดูงานคนอื่นนะดูน้องเชเบตสิดูน้องเชเบตสิ นี่น้องเชเบตเขาถนัดมือซ้ายนะดูสิ นี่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  <laughs> แอบถ่ายน้องเชเบตนะครับ อันนี้ ตอนนี้ออมเล็ตกำลังฝึกวาดตาด้วยนะครับนี่ฝึกวาดตาอยู่นะ เห็นไหม นี่คุณครูเขาก็ใจดีนะครับผม นี่น้องเชเบตสิ
จุ่มสีแล้วลูกจุ่มสีค่ะ
โอ
เชเบตจุ่ม้สีค่ะ
นะครับ ใช่ครับใช่ไหมเดี๋ยวหนูเติมตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนมันขาวๆต้องเติม
เติมสีน้ำเงินให้ครูหน่อยครับ
ไม่มีผิดมีถูกลูก
นั่นแหละครับถูกต้องครับน้อง
ตรงไหนขาวๆอ่ะลูก
อย่าไปขีดยาวครับขีดลง
ท่า
มันตรงก็ต้องเว้นอยู่
ดูท่าจับน้องเชเบตดิ
นานแล้ว
<laughs> มือน้อยๆมือน้อยๆอ่ะดูท่าจับดิ
เก่งมากครับ
มีแต่คนบอกว่าเชเบตถนัดซ้ายนะครับหายากนะคนถนัดมือซ้ายเนี่ย นี่แม่อูก็กำลังแอบดูออมเล็ตอยู่นะ
ออมเล็ตกำลังวาดลูกกระตา
กำลังฝึกวาดรูปลูกตาอยู่นะนี่ เขาก็ตั้งใจมากนะครับ นี่เขาก็มีความสุขกับการวาดรูปนะนี่เห็นไหม นี่ดูน้องเชเบตดีทำก้อนเมฆเหมือนเมฆจริงๆมากเลยอ่ะมีทะเลด้วยมีชายหาดด้วย มีกองทรายมีทะเลด้วยดูดิ
อันนี้ power
ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมลูก
ต้องตั้งใจขีดตามเส้นคิ้วแน่นๆนะ
โอ้น้องเชเบตก็เก่งนะเนี่ย เดี๋ยวน้องเชเบตก็เรียนนี้ต่อนะส่วนพ่อเอ็มจะพา
โอเคไหมครับ
ออมเล็ตไปเรียนเต้นนะครับนี่ดูดิดูดิน้องเชเบตทำเองหมดเลยนะเนี่ยโอ้
เชเบต
นี่นะครับ
ตอนนี้ออมเล็ตก็ไม่รู้ว่าเรียนไปถึงไหนแล้วนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องไปเรียนเต้นแล้วนะโอ้ออมเล็ตก็วาดตาได้หลายดวงแล้วเนี่ย มีตาหลายรูปแบบมากเลยนะโอ้ก็ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะครับผม และนี่ก็คือคลิปบรรยากาศของออมเล็ตมาเรียนศิลปะนะครับผมก็เป็นการเรียนพิเศษแบบใหม่นะเพื่อนๆเราชอบเรียนศิลปะกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยนะครับคลิปนี้นะครับออมเล็ตก็จะได้งานประมาณนี้นะเพราะเป็นการฝึกวาดรูปนะครับส่วนน้องเชเบตก็จะเป็นการฝึกระบายสีนะฝึก paint งานครับสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อเอ็มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ออมเล็ตนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าออมเล็ตจะไปทำอะไรอยากให้ออมเล็ตทำอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันครับบ๊ายบายเฮ้ย โอ้วาดตาใหญ่เลย ออมเล็ตก็จะไปเรียนเต้นแล้ว นี่งานที่ออมเล็ตอยากวาดที่สุดคืออาเนียนะเดี๋ยวแต่ออมเล็ตต้องฝึกพื้นฐานก่อนนะเดี๋ยวเรามาวาดกันเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ อาเนีย
ไปเรียนก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ไปเรียนก่อนนะเดี๋ยวมาเจอนะเดี๋ยวมาหาใหม่นะเดี๋ยวค่อยมาดูงานน้องนะ ไปไปเดี๋ยวพ่อเอ็มเอาตังค์อยู่ที่พ่อเอ็มมีไป ฝากกระเป๋าไว้นี่สิลูกเอาไปทำไมล่ะ จะไปเต้นอยู่แล้วไป เจอกันคลิปเต้นนะครับไป